พีระมิด พีระมิดเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมมีจุดยอดรวมกันที่จุดเดียวโดยแต่ละด้านจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมประกอบอารยธรรมในยุคโบราณหลายแห่งในโลกมีสิ่งก่อสร้างรูปพีระมิดและพีระมิดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือพีระมิดในอียิปต์ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานฟาโรห์มีพีระมิดอยู่มากมายรวมๆได้อยู่เจ็ดสิบแห่งด้วยกันโดยพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดคือมหาพีระมิดแห่งกิซ่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณและเป็นสิ่งเดียวที่ยังอยู่มาจนถึงยุคปัจจุบันองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญของพีระมิดคือหินทรายซึ่งหินทรายดังกล่าวจะมีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากต้องใช้แรงงานคนนับแสนในการสร้างพีระมิดแต่ละองค์โดยใช้ระยะเวลาในการสร้างไม่ต่ำกว่าสิบปีมหาพีระมิดแห่งกีซ่าเรียกอีกชื่อว่าพีระมิดกุฟุมีความใหญ่โตและเก่าแก่ที่สุดในหมู่พีระมิดทั้งสามแห่งกีซ่าเชื่อกันว่าพีระมิดนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยฟาโรห์กุฟุแห่งราชวงศ์ที่สี่ซึ่งปกครองอียิปต์โบราณเมื่อประมาณ สองพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ สี่พันหกร้อย ปีมาแล้วใช้เป็นที่เก็บรักษาพระศพเพื่อรอการกลับคืนชีพของพระองค์ตามความเชื่อของชาวอียิปต์ในยุคนั้นและเพื่อให้แน่ใจว่ากษัตริย์จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับโลกหน้าจึงมีการฝังทรัพย์สินสิ่งของส่วนพระองค์ไปพร้อมกันส่วนใหญ่จะเป็นเพชรพลอยอาหารเครื่องเรือนเครื่องดนตรีและอุปกรณ์ล่าสัตว์ ความน่าทึ่งของพีระมิดทำให้คนจำนวนมากไม่เชื่อว่าสิ่งก่อสร้างรูปทรงเรขาคณิตที่มีขนาดใหญ่น่าอัศจรรย์ขนาดนี้ถูกสร้างด้วยน้ำมือมนุษย์เพราะหินแต่ละก้อนมีน้ำหนักมากจนเทคโนโลยีปัจจุบันยังยกไม่ขึ้นแต่หินเหล่านี้กลับถูกยกขึ้นไปวางทับซ้อนกันอย่างเหมาะเจาะลงตัวอย่างพิสดารเกินกว่าจินตนาการของมนุษย์ยุคนี้และวัสดุที่ใช้สร้างพีระมิดคือหินที่สกัดจากภูเขาที่อยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำไนล์การขนย้ายก็ทำได้ด้วยความยากลำบากเพราะไม่มีเครื่องทุ่นแรงหรือพาหนะใดๆเลยแต่ใช้เชือกและแรงงานคนลากมาจนถึงบริเวณก่อสร้างในสมัยโบราณเมื่อหลายพันปีก่อน พีระมิดสร้างด้วยความยากลำบากจากหยาดเหงื่อแรงงานและกำลังใจของประชาชนโดยส่วนใหญ่เป็นช่างฝีมือและชาวนาที่ว่างอยู่ในระหว่างที่น้ำจากแม่น้ำไนล์ท่วมพื้นที่ทำการเกษตรของตนแม้ว่าประชาชนนับพันๆคนที่มาช่วยสร้างพีระมิดจะทำงานเพื่อแลกกับอาหารและเสื้อผ้าแต่ทุกคนก็ต้องการมีส่วนร่วมในการสร้างที่ฝังพระศพของกษัตริย์ที่พวกเขานับถือเป็นเทพเจ้า